안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก k-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง YG Next Movement นะครับหรือว่า Baby Monster New Girl Group จาก YG นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยก็เที่ยงคืนเกาหลีแล้วนะครับ เป็นวันที่ หนึ่ง มกราคมของทางเกาหลีแล้ว ทาง YG ก็ได้ทำตามสัญญาขอเวลาอีกนานๆนะครับ ในตอนนี้เนี่ยมาปล่อยให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกับคอนเทนต์แรกเลยของ YG New Girl Group Baby Monster นั่นเอง คลิปวิดีโอแรกคอนเทนต์แรกของ Baby Monster นะครับถูกปล่อยออกมาในช่อง YG Entertainment ของทาง YouTube นั่นเอง ความยาวคลิปวิดีโอ หนึ่ง นาที สามสิบสี่ วินาทีนะครับ มาเปิดถึงเรื่องราวที่รุ่นพี่ในค่ายเนี่ยมาพูดถึง New จี จี หรือว่ามาพูดถึง Baby Monster กันนะครับ ดูเหมือนว่าการมาครั้งนี้ของ Baby Monster นั้นเขาจะจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ทางคุณพ่อหยางหรือว่าป่าหยางของเรานะนะครับ ลงมาคุมงานเองกับมือเลยทีเดียว แล้วก็มีรุ่นพี่ร่วมค่ายเนี่ยที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ Engage ต่างๆ เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่ที่หลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่าถ้านึกถึง YG จะต้องนึกถึงศิลปินเหล่านี้นะครับ ส่งตัวแทนมาจาก Winner แล้วก็ Blackpink มาพูดถึงแล้วก็มาควบคุมการทำงานการฝึกซ้อมของเด็กๆ Baby Monster แล้วก็มีลีจองนะครับ นักเต้นชื่อดังเลยของ วาย จี เอ็กซ์ เนี่ยมาพูดถึงสาวๆ Baby Monster กันด้วย แค่คำพูดประโยคแรกของป่าหยางหรือว่ายางยอนซอกนะครับ ก็คือเป็นอะไรที่ปังมากๆเลย บอกว่านี่คือทีม Baby ที่มียีนเป็นของ YG และรุ่นพี่ร่วมค่ายฮุนอย่างวินเนอร์นะครับฮุนนี่ของวินเนอร์เนี่ยก็บอกว่าความโดดเด่นในด้านความสามารถของพวกเขานั้น ไม่เป็นที่น่าสงสัยเลยนะครับ รู้เลยว่าประโยคนี้ก็คือเด็กๆแต่ละคนนั้นเนี่ยน่าจะมีทักษะความสามารถที่โดดเด่นกันมากๆทั้ง เจ็ด คนเลยลีซูยอนเองก็บอกว่าการแสดงออกทางสีหน้าแล้วก็ท่าทางการแสดงไม่ว่าจะเป็นการเต้น performance ต่างๆเนี่ยออกมาได้ดูดีดึงดูดความสนใจของผู้คนได้ดีมากๆรุ่นพี่ยุนจากวินเนอร์ก็บอกอีกนะครับว่ามีไม่กี่คนที่จะทำอะไรแบบนี้ได้ แต่ว่าเด็กๆทั้ง เจ็ด คนนั้นสามารถทำออกมาได้อย่างดีลีชานยอกก็บอกว่าเด็กๆทุกคนนั้นเป็นนักร้องที่หาตัวจับยากในเกาหลีนะครับรุ่นพี่พูดมาขนาดนี้ก็คือสุดยอดแห่งความน่าติดตามแล้ว ยังมีรุ่นพี่ Blackpink อีกนะครับที่ออกมาบอกกันอย่างพี่ลิซ่าเนี่ยก็มาบอกว่าเด็กๆทั้ง เจ็ด คนนั้นเข้ากันได้ดีมากๆและลิซ่าเองเนี่ยก็ได้เข้าไปช่วยในการเต้นด้วยนะครับไปเต้นร่วมกันกับเด็กๆด้วย รุ่นพี่เจนนี่เองเนี่ยก็บอกว่าภาพรวมของทั้ง เจ็ด คนนั้นดูดีมากๆเลยลีจองเองก็บอกนะครับว่าเด็กๆทั้ง เจ็ด คนนั้นเกิดมาพร้อมกับความสามารถและจุดแข็งที่สำคัญก็คือ พวกเราทุกคนนั้นจะสามารถมองเห็นแล้วก็สัมผัสได้ถึงความตั้งใจของเด็กๆทั้ง เจ็ด คนผ่านทางแววตาของพวกเขานั่นเอง ที่สำคัญเลยนะครับป่ายางเนี่ยยังบอกอีกด้วยว่านี่เป็นวงแรกเลยที่ทางค่ายเนี่ยจะเปิดตัวการสร้างแบบใหม่แบบสับในที่สุดแล้วเนี่ยก็ได้เปิดตัวให้ทั้งโลกเนี่ยได้รู้จักกับ Baby Monster สักที เป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆเลยนะครับ แค่คลิปเปิดตัวแรกเนี่ยก็ปังขนาดนี้แล้ว ทั้งที่เราเนี่ยยังไม่ได้รู้จักเด็กๆแต่ละคนเลย ต้องมารอดูกันนะครับว่าคอนเทนต์ต่อไปนั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง และที่แน่ๆในตอนนี้เนี่ยแฟนๆทุกคนต่างรอคอยผลงานของเด็กๆ Baby Monster กันแล้ว มารอดูกันต่อไปดีกว่านะครับว่า YG เขาเนี่ยจะเปิดยังไงจะทำอะไรต่อไปอีก เพราะว่าถึงแม้จะมีคลิปเปิดตัวมาแล้วก็ตามนะครับ แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจบคลิปด้วยคำว่า coming soon อยู่ดีนะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่า YG เขาเนี่ยจะเล่นยังไงอีกนะครับ ที่แน่ๆในตอนนี้ก็คือสร้างความสนใจสร้างความฮือฮากันไม่น้อยเลยทีเดียว คลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงได้ดูคลิปเต็มแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้าง มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ Happy New Year ล่วงหน้านะครับทุกคน สวัสดีครับ อันยอง